พัฒนาบริการที่ดี มีมาตรฐาน ผู้รับบริการประทับใจ ใส่ใจบริการ เทคโนโลยีทันสมัย ปลอดภัย ทันเวลา ด้วยมาตรฐานสากล บูรณาการการรักษาแบบองค์รวม โรงพยาบาลวัฒนานคร โรงพยาบาลวัฒนานคร เป็นโรงพยาบาลขนาด 60 เตียง แบ่งออกเป็น 2 หน่วยบริการคือ โรงพยาบาลวัฒนานครที่รักษาด้วยการแพทย์แผนปัจจุบัน และโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยวัฒนานคร โดยมีระยะห่างกันประมาณ 2 กิโลเมตร จัดบริการรักษา ป้องกัน ฟื้นฟู และส่งเสริมสุขภาพแบบบูรณาการองค์รวม ทุกมิติ ด้วยการแพทย์ที่มาตรฐาน พร้อมทั้งเทคโนโลยีที่ทันสมัย เน้นความสะดวก สะอาด ปลอดภัย ทั้งสิ่งแวดล้อมภายนอกและภายใน มุมกิจกรรมสันทนาการ ส่งเสริมความรู้สำหรับผู้ป่วยและประชาชนทั่วไป ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงบริการที่ทันสมัย ระบบยื่นบัตรออนไลน์ผ่านตู้คีออสก์ จองคิวออนไลน์ผ่านระบบหมอพร้อม คลินิกทันตกรรม คลินิกแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก ระบบนัดหมายทางโทรศัพท์และระบบไลน์ โดยมีเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาแนะนำตลอด 24 ชั่วโมง ศูนย์บริการสุขภาพต่างชาติ One Stop Service บริการด้วยหัวใจ ไม่ว่าสัญชาติใด เรายินดีบริการ การจัดบริการแบบเบ็ดเสร็จ ชาวต่างชาติสามารถเข้าถึงบริการง่าย รวดเร็ว ฉับไว ทันเหตุการณ์ ปลอดภัยต่อชีวิต พร้อมชุดปฏิบัติการทางการแพทย์ฉุกเฉินระดับสูง โดยทีมแพทย์พยาบาลที่เชี่ยวชาญ ความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย การแพทย์ฉุกเฉินครอบคลุมทุกพื้นที่ในเขตอำเภอวัฒนานคร พร้อมใส่ใจบริการ ไม่มีญาติ ไม่มีรถ ไม่มีเงิน ใกล้ไกล NCD at Home ยาหมอวัฒนานคร ส่งยาถึงบ้านโดยแอปพลิเคชัน NCD at Home ดูแลผู้ป่วยรับยาต่อเนื่องที่บ้านในกลุ่มผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เข้าถึงบริการที่สะดวก รวดเร็ว ลดระยะเวลารอคอย 19 ปี บนเส้นทางการแพทย์แผนไทย จากภูมิปัญญาสู่องค์ความรู้ ทักษะ ประสบการณ์ การดูแลรักษาผู้ป่วยแบบผสมผสาน แบบครบองค์รวมทุกมิติ รักษา ส่งเสริม ป้องกัน ฟื้นฟู ทั้งผู้ป่วยนอก ผู้ป่วยใน รวมทั้งเป็นแหล่งฝึกประสบการณ์วิชาชีพนักศึกษา ศูนย์ฝึกอบรมด้านการแพทย์แผนไทยระดับประเทศ อีกหนึ่งผลงานแห่งความภูมิใจระดับประเทศที่ประจักษ์ชัด และเป็นต้นแบบในการรักษาดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองแบบบูรณาการทางการแพทย์แผนปัจจุบัน และแพทย์แผนไทย โดยทีมสหวิชาชีพ ศูนย์ฟื้นฟูผู้ป่วยระยะกลาง Intermediate Care โรงพยาบาลวัฒนานคร ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น บางรายกลับไปดำรงชีวิตได้ตามปกติ รวมถึงการดูแลผู้ป่วย Palliative Care โดยใช้ศาสตร์แพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ส่งต่อชุมชนในการดูแลต่อเนื่องจนวาระสุดท้าย โรงพยาบาลวัฒนานคร รักษาผู้ป่วยด้วยหัวใจบริการ พัฒนาบุคลากรให้เก่ง ดี มีความสุข สู่การเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ พร้อมก้าวเดินสู่การเป็นต้นแบบ